สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กามาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ทำเพื่อลูกขนาดนี้ บอสบิ๊กยังโดนด่า ล่าสุดโดนบูลลี่แบบนี้ ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับผมหลังจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นได้กลับมาจากสิงคโปร์นะครับ ที่พาทางน้องนาริตะนะครับ ไปเที่ยวนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นก็กลับมาแล้วนะครับ แต่เพิ่นกลับมาอยู่บ้านนะครับ ที่ปทุมธานีเนาะครับพี่น้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็เลยได้ไปรับนะครับ ไปรับลูกสาวนะครับ ก็คือน้องนาริตะ ไปรับอยู่บ้านบอสบิ๊กเนาะครับพี่น้องนะครับ ก็คือบอกง่ายๆนะครับ คุณแพรวพราวนี่ไปบ้านบอสบิ๊กนะครับ เพื่อไปรับน้องนาริตะ กะสิมีเป็นคลิปนะครับพี่น้องที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นเอามาลงนะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาส่งน้องนาริตะนะครับ คุณแพรวพราวก็อุ้มเอาลูกนะครับ จากบอสบิ๊ก ซึ่งมันเป็นภาพที่น่ารักเลยครับพี่น้องนะครับ ตามหลักก็คือเป็นพ่อแม่ลูกนะครับ เป็นภาพที่เบิ่งแล้ว FC หลายๆ ท่านเห็นแล้วก็อดยิ้มนำบ่ได้ เพราะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นภาพที่อบอุ่น ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือว่าเห็นแล้วอบอุ่น เห็นแล้วดีใจนำนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากแบบเนี้ยครับพี่น้อง แต่ก็สิมี FC บ่กี่ท่านดอกครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าขวางโลกเนาะครับ ยินดีบ่เป็นนะครับ คอยแต่สิเข้ามาว่ามาแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ บางช่วงบางตอนสู่ฟังพี่น้อง คอมเมนต์ดีๆก็เยอะนะครับ ซึ่งท่านแรกนะครับ ท่านนี้บอกว่า กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเถอะ อยากเห็นร้องเพลงคู่หน้าเวที แต่ก็นั่นแหละเนาะนะครับพี่น้อง กับความหมายก็ฮู้อยู่ว่าเป็นไปบ่ได้ดอกประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่า เห็นแล้วข่อยสิน้ำตาไหล อยากให้กลับมาเป็นครอบครัว อยู่นำกันพ่อแม่ลูกนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ FC อยากเห็นนะครับ เพราะว่าเป็นภาพที่น่ารักพ่อแม่ลูกนะครับ คุณแพรวพราวก็มารับลูกอยู่บ้านบอสบิ๊กแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นบอสบิ๊กก็ไปรับลูกอยู่หลังเวทีคุณแพรวพราวแบบเนี้ยครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อกับแม่ได้ดีมากๆ อันนี้ชื่นชมทั้งสองคน ขอไปครับ ชื่นชมทั้งสองคนทั้งสองท่านเลยนะครับ แต่บัดที่นี่พี่น้องนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า เอาจริงก็แอบหวังให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งนะครับ ท่านต่อมาก็เลยว่า ใช่ใช่ค่ะ แอบหวังลึกๆอยู่ แต่ท่านนี่แหละครับพี่น้องบอกว่านี่ไม่ถึงปีเลยนะ นะครับ ประมาณว่า บ่ถึงปีเลยนะบ่ต้องมาหวังประมาณนี้นะครับ แล้วท่านตอนนี้ขอโทษครับท่านนี้นะครับ เข้ามาบูลลี่พี่น้องว่า ไม่เอาแล้วสายเหลืองว่าซั่นครับพี่น้อง ป๊าด ยุคสมัยใดแล้วเนาะครับพี่น้องนะครับ เจ้ายังสิมาบูลลี่ ยังสิมาเหยียดหยามล้อเลียนเขาว่า ไม่เอาแล้วสายเหลืองว่าซั่นครับ ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ว่าบ่เอาแล้วนะครับ สายเหลืองว่าซั่นครับพี่น้อง คือเอาตรงๆนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าคนอื่นๆ ที่เพิ่นเป็น LGBTQ นะครับ คำว่าสายเหลืองมันไม่ควรมีในสังคมไทยแล้วนะครับ นะครับผม คนที่เว้าแบบซี่นะครับ มันบ่งบอกถึงจิตใจนะครับ ว่าคุณเป็นคนจิตใจแบบใด ที่แน่นอนล่ะ เป็นคนที่จิตใจไม่ปกติแน่นอนล่ะ ที่คุณยังมาใช้คำเดิมๆ มาล้อเลียนคนอื่นอยู่ว่าเป็นสายเหลืองเนาะครับพี่น้อง อันนี้ขอเว้าตรงๆเด้อครับ อาจสิมีคำว่าสุภาพนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าคุณโง่นะครับ นอกจากโง่แล้วไม่พอ คุณไม่มีสมองด้วยเนาะครับ อันนี้เอาตรงๆเลยนะครับผม ไม่ควรนะครับ ไม่ควรอย่างมากเลยที่จะมาล้อเลียนหรือว่ามาเหยียดเพศนะครับผม อันนี้โดยความเห็นส่วนตัวผมเด้อพี่น้อง บัดที่นี่ท่านเดิมเนาะครับ บอกเลยครับท่านนี้ว่าไม่กลับค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ไปหาคนที่ถูกสเปคคนนั้นล่ะ ว่าซั่นครับพี่น้อง กะสิว่าบอสบิ๊กนะครับ มีผู้สาวใหม่แล้ว เขาบ่กลับมาดอกประมาณนี้ แล้วก็เป็น FC ท่านเดิมนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นว่า เขาแค่ทำตามหน้าที่ กลัวสังคมจะโจมตี ว่าซั่นครับ กลัวสังคมจะโจมตี ว่าไม่รักลูก คนมีความรักจะคิดถึงลูกหรือ ป๊าด ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะมีความฮักใหม่แล้ว มีผู้สาวใหม่แล้ว สิคิดฮอดลูกอยู่บ่ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ นี่ไง เขาถึงว่าพ่อแม่เลิกกัน ลูกควรอยู่กับแม่ดีที่สุด ว่าซั่นครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ คนอื่นเขายินดีชื่นชมเยอะแยะ แต่ท่านนี้นะครับ กลับ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าขวางโลกนะครับพี่น้อง ยินดีก็บ่เป็นนะครับ แถมมาบูลลี่มาเหยียดหยามเขาอีกนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ